อาตมาภาพใครจะอนุโมทนาสาธุการแก่ท่านพุทธศาสนิกชนผู้เจริญทั้งหลาย วันนี้มีคณะพุทธบริษัทญาติโยม ที่จะบรรพชาอุปสมบท มีทั้ง จะบวชเป็นพระภิกษุบวชเป็นสามเณรบวชเป็น แม่ชี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระกุศล ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเพื่อถวายเป็นพระกุศล เนื่องในช่วงปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ท่านพุทธบริษัทญาติโยมผู้มีความเจริญทั้งหลายศรัทธา ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทุกหมู่เรา วันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จึงได้มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ได้ จัด งานบรรพชาอุปสมบทสามเณรสิบเอ็ดรูปแม่ชีจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูปเช่นเดียวกัน นับว่าเป็นกุศลที่พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายได้ตั้งใจ
เจริญพร And now I want to explain a little bit uh, about what's happened to my life. My, my story, my life travel is something uh, uh, not meaning happiness, but uh, one day I feel something, what have, what, whatever I have in my life is not make me happy. Uh, เจริญพร บอกว่าชีวิตผมสมัยก่อน เป็นสิบเก้าปีเป็นทหารเป็นคนที่สามสิบห้าปีเป็นคนที่คนธุรกิจด้วย ชีวิตของเราให้ดีเก็บดี แล้วก็เป็นอารมณ์ดีสาธุสาธุสาธุ
เพื่อบำเพ็ญซึ่งกุศลเพื่อสร้างกุศลกุศลจะได้อภิบาลดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นได้ เพราะการเป็นผู้บวชเป็นผู้มีศีลตั้งอยู่ในศีลศีลคือการสำรวมกายวาจาใจเว้นจากความชั่วตั้งอยู่ในความดีรู้จักสัมมาปฏิบัติอาศัยสติปัฏฐานสี่เป็นต้น ฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย โอกาสของการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ เพื่อแผ่บุญเพื่อสร้างกุศลเพื่อเพิ่มพูนบุญบารมีทั้งหลายขออนุโมทนาท่านผู้มีศรัทธาที่ร่วมเป็นเจ้าภาพก็ดีร่วมสนับสนุนก็ดี ตลอดจนผู้ที่เสียสละ วันเวลามาร่วมอนุโมทนาบุญตลอดจนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบรรพชาอุปสมบท แม่ชีแม่ขาวขอกุศลอภิบาลดลบันดาลให้ยังความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสมบัตินิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร